It's very special, huh? Because the home games, the Suphanburi fans is amazing. Very good play in the home and take a high score. It's very good. We feel very good today.
ก็รู้สึกภูมิใจฮะที่ได้ได้ได้ยิงประตูอีกนัดหนึ่งนะในบ้านให้ให้กับแฟนบอลชาวสุพรรณนะหลังจากที่ยิงนัดที่แล้วในบ้านให้ที่แข่งกับบุรีรัมย์ไปวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วแล้วก็ภูมิใจในเพื่อนร่วมทีมแล้วในตัวเองฮะที่ทำได้ครับ
เขาพอใจกับฟอร์มของสุพรรณไหมครับ ในวันนี้
You satisfied with the form of the team or how we played?
Today, not good game, but the another team cannot play. Huh? We stop the game every time, and the Suphanburi team like play football, and another team don't want to play football today.
ก็แน่นอนนะวันนี้ก็เป็นเกมที่ยากสำหรับเราไม่ได้ในเชิงที่ว่าเขามาแลกกับเรา แต่ว่ามีทีมเดียวที่พยายามเล่นฟุตบอลนะในวันนี้ก็อย่างที่เห็นเราต้องการเราชอบทำเกมเราชอบสร้างเกม แต่ว่าอีกทีมเขาเขาเน้นรับอย่างเดียวก็ก็ยากที่จะทำประตูได้แต่ในที่สุดเราก็ทำได้นะ